สวัสดีครับผมวันนี้มีทริคเกษตรดีๆมานำเสนอให้ฟังนะครับเป็นสิ่งที่ผมใช้มาในสวนเป็นวิธีการป้องกันด้วงหรือหนอนเจาะต้นไม้โดยเฉพาะไม้ยืนต้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ มักจะเห็นกับไม้ผลไม้ยืนต้นนั่นแหละรวมกันเลยลักษณะจะ มีรูเล็กๆแล้วก็มีน้ำยางของต้นไม้ไหลออกมานะครับอาการแบบนี้เกิดจากหนอนหรือสัตว์บางชนิดเข้าไปเจาะทำลายอาศัยอยู่ในเนื้อไม้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ถ้าไปอยู่ในกิ่งที่มีขนาดเล็กอาจจะทำให้เกิดอาการ กิ่งแห้งไปโดยปริยายถ้าลุกลามหนักๆทำให้ต้นโทรมผลผลิตลดลงนะครับวิธีแก้ปัญหาที่ผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับง่ายมากเลยไปหาสิ่งนี้มาครับที่เห็นอยู่นี้คือปูนแดงครับปูนแดงคืออะไรปูนแดงก็คือเราอาจจะนึกภาพหรือเคยเห็นคนที่เขาเคี้ยวหมากคนแก่เขาเคี้ยวหมากนะครับ เขาจะเอาปูนแดงมาทาบางๆบนใบพลูแล้วเคี้ยวกับหมาก อันนี้ช่วยรักษาโรคฟันผุได้ด้วยนะทำให้ฟันแข็งแรงนะครับส่วนประโยชน์ทางด้านการเกษตรเนี่ยก็จะใช้ทาบริเวณกิ่งที่เราตัดด้วย แต่ที่ผมใช้เนี่ยก็คือ อ่าใช้ป้องกันด้วงหรือสัตว์บางชนิดที่มันเจาะเข้าทำลายต้นไม้ของเราง่ายๆครับก่อนอื่นเราต้องเจาะนะครับใช้ ไม้เล็กๆเนี่ยเจาะเข้าไปให้เห็นรูนะครับเสร็จแล้วก็เอาปูนแดงเนี่ย ทาเข้าไปทาอัดเข้าไปในรูให้ได้นะครับทำตามคลิปนี้เลยแค่นี้เองครับวิธีการป้องกันหรืออจัดการกับด้วงหรือตัวอะไรสักอย่างที่มาเจาะเข้าทำลายเนื้อไม้ของเราต้นไม้ของเรานะครับแล้วถามว่าปูนแดงมันคืออะไรปูนแดงก็คือปูนขาวเข้ามาผสมกับผงขมิ้นซึ่งจะได้ก้อนปูนสีแดงอันนี้เกิดจากปฏิกิริยาของด่างจากปูนขาวกับสารสีส้ม ของขมิ้น เราก็เลยเห็นเป็นสีส้มๆแดงๆประมาณนี้แหละ กินได้ด้วยนะครับมีคุณสมบัติในการป้องกันแมลงช่วยต้านเชื้อราชาวสวนหลายคนก็เลยนำมาประยุกต์ซึ่งผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับการทำน้ำปูนแดง เพื่อ เป็นสูตรปราบเชื้อราเป็นสูตรป้องกันเชื้อรานะครับโดยเฉพาะมะนาวที่เป็นโรคแคนเกอร์ก็สามารถใช้น้ำปูนแดงป้องกันได้คลิปนี้ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการป้องกันพวกด้วงหรือแมลงชนิดต่างๆที่เจาะเข้าไปทำลายเนื้อไม้ของเราต้นไม้ที่เราปลูก ลองนำไปใช้ดูสวัสดีครับ